รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชม รายการพุทธปัญญาภิรมย์เช้าวันนี้ เรายังคงมีสาระธรรมน่าคิดมาให้ได้ติดตามกันต่อนะคะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะตอนนี้พระอาจารย์ไพศาลวิสาโรเจ้าอาวาสวัดป่าสุขโตจังหวัดชัยภูมิ ก็พร้อมรอทุกท่านกันอยู่แล้ว ไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะ กับหัวข้อ ดูแลใจอย่าให้ทุกข์ค่ะ ช่วงธรรมาภิรมย์
มี ผู้ชายคนหนึ่งไป อยู่ที่วัดวัดหนึ่ง แกไปนอนค้างเพื่อปฏิบัติธรรม แกไม่เคยมานะ นั่นนี่เป็นครั้งแรก หลังจากที่ค้างคืนนอนหลับไปหนึ่งคืนวันรุ่งขึ้น หลวงพ่อก็ถามว่าเป็นยังไงนอนหลับไหม แกบอกว่าทีแรกนอนไม่หลับเลยครับเอาทำไมอ่ะ ห่านมันร้องเสียงดัง มันร้องทั้งคืนเลย จนตีหนึ่งตีสองผมก็ยังนอนไม่หลับ เสร็จแล้วผมก็นึกขึ้นมาได้ว่า ในโทรศัพท์มือถือเนี่ย อัดคำบรรยายธรรมะของครูบาอาจารย์หลายท่าน ก็เลยเปิดฟังคำบรรยายครูบาอาจารย์โดยการเอาที่เสียบหูเนี่ยมาเสียบหูเอาหูฟังเนี่ยมาเสียบหู แล้วผมก็ในที่สุดก็หลับครับ อาจารย์ถามว่า ระหว่างเสียงห่าน กับเสียงธรรมะอย่างครูบาอาจารย์เนี่ย เสียงไหนดังกว่ากัน แกก็ตอบว่าก็เสียงครูบาอาจารย์ครับ เพราะว่า หูฟังเนี่ยเสียบหูอ่ะใช่ไหม อาจจะทำไมนอนหลับอ่ะในเมื่อมันเสียงเบากว่า เสียงห่าน แกก็ได้คำตอบว่าเป็นเพราะแกไม่ชอบเสียงห่าน ขณะที่แก รู้สึกดีกับเสียงครูบาอาจารย์ ที่บรรยายธรรม แปลว่าอะไรว่าแกนอนไม่หลับเนี่ยไม่ใช่เพราะเสียงดังแต่เพราะ ใจเนี่ยไม่ชอบเสียงห่าน แล้วความไม่ชอบเสียงห่านมันอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่ใจมันไม่อยู่ที่ตัวห่าน ทัศนคติของเรา ต่อรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่แหละ มันเป็นตัวที่ จะทำให้เราทุกข์หรือไม่ถ้าเรารู้สึกลบกับมันเราก็ทุกข์ ถ้าเรารู้สึกบวกกับมันเราไม่ทุกข์ มีฝรั่งคนหนึ่งนะแกนั่งสมาธิทุกเช้านะ วันละ40 นาที50 นาทีทุกเช้าเลย วันหนึ่งแกนั่งกำลัง มีสมาธินะอยู่กับการตามลมหายใจ จู่ๆได้ยินเสียงค้อนดัง ข้างๆห้องเนี่ยเขากำลังก่อสร้าง เสียงค้อนยังไม่เท่าไหร่ สักพักเสียงเลื่อยยนต์ เสียงเลื่อยยนต์นี่มันระคายโสตประสาทนะ พอเสียงเลื่อยยนต์มันกระทบหูแกนะ ใจนี่มันปรี๊ดขึ้นมาเลย แต่แกมีสติ นะ พอใจมันกระเพื่อมขึ้นเนี่ยก็เห็นอาการกระเพื่อมขึ้นของใจ มันก็สงบลง แต่พอเผลอทีไร ใจมันก็กระเพื่อมขึ้น เป็นอย่างนี้อยู่พักใหญ่สุดท้ายแกก็ ไปพิจารณาเสียงนั้น แล้วก็สังเกตนะเสียงเลื่อยยนต์เนี่ยนะ บางครั้งมันก็ดังบางครั้งมันก็เบาบางครั้งมันก็สูงบางครั้งก็ต่ำบางครั้งก็ กระชากกระชั้นบางครั้งก็ลากยาว เอ๊ะฟังไปมันเหมือนเสียงเพลงเฮฟวี่เลยนะ เสียงเพลง ตอนที่แกมองว่าเป็นเสียงเพลงนะใจแกสงบเลย มีช่วงหนึ่งเสียงมันหายไปแกยังอยากจะให้เสียงมันกลับมาเลย เสียงเดิม แต่ทำไมความรู้สึกเปลี่ยนไป ก็เพราะทีแรกมองว่าเป็นเสียงรบกวนแต่คราวนี้มองว่าเป็นเสียงเพลง เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เราทุกข์เนี่ยไม่ใช่เพราะเสียงนะที่กระทบหูนะแต่เป็นเพราะมุมมองของเราต่อเสียง อาตมาเรียกว่าการให้ค่า ให้ค่าในทางบวกหรือทางลบ ถ้าเราให้ค่าในทางบวกเสียงที่รบกวนมันก็กลายเป็นเสียง ที่ชวนให้เพลินได้เหมือนกัน นอกจากการให้ค่าแล้วเนี่ยอาตมาคิดว่าอันหนึ่งที่สร้างความทุกข์ให้กับผู้คนเนี่ย เวลาเจออะไรที่ แย่ๆเนี่ย เป็นเพราะ ความคาดหวังของเรา เป็นเพราะสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันไม่ตรงกับความคาดหวังของเรา มีผู้ชายคนหนึ่งนะแกเป็นมะเร็งนะ แล้วแกก็ไปรับการรักษา ด้วยการใช้แสงฉีดคีโม กว่าจะจบคอร์สนี่แก เรียกว่า เหนื่อยล้ามากเพราะว่ามีอาการแพ้ แต่แกก็สู้นะ เพราะแกมีความหวังว่า มันจะหาย แล้วหลังจากที่แกได้รับการใช้สารฉีดเคมีครบคอร์สนะ เนื้อก้อนมะเร็งมันก็ยุบลง แต่ว่าผลข้างเคียงคือตัวแกดำ และผอม เวลาไปไหนเนี่ยนะ ใครๆก็มองใครๆก็เหล่ เพราะเข้าใจว่าแกเนี่ยติดยา โอ้ถ้าเราเนี่ยเดินลองนึกภาพเราเดินเข้ามาในห้องนั้นแล้วคนที่อยู่ในห้องเนี่ย ต่างมองหน้าเรา ด้วยความรู้สึกหรือด้วยสายตาที่ดูถูกเนี่ยเราจะรู้สึกอย่างไร แต่แกก็ทนนะจนกระทั่งวันหนึ่งแกเข้าไปในห้างเซเว่น บอกว่าเด็กผู้ชายอายุ10 ขวบเนี่ยเห็นหน้าแกร้องไห้เลย แม่ของเด็กก็หันมามองหน้าแกเหมือนกับว่าแกเนี่ย ไปแกล้งลูกของเธอ วันนั้นแกแย่มากแกกลับไปบ้านแกร้องไห้เลยนะ ว่าอุตส่าห์สู้กับมะเร็งจนชนะแล้วทำไมต้องมาเจอแบบนี้ แต่แล้วแกก็ได้คิดนะ ว่า เรา ไม่สามารถเปลี่ยนความคิดของใครได้ แต่เราสามารถจะเปลี่ยนความคิดของเรา เองได้ แทนที่จะเรียกร้องให้เขาเข้าใจเราเราก็มาเข้าใจ คนเหล่านั้นซะ พูดง่ายคือแทนที่จะไปคาดหวังคนเหล่านั้น เราก็จะต้องมองเราด้วยสายตาที่เป็นมิตร ก็ไม่ต้องคาดหวังเขาอย่างนั้น เพราะว่าตั้งแต่นั้นมาแกไม่ทุกข์เลยนะ คนก็ยังมองแก ในทางลบ ด้วยสายตาที่ดูถูก หวาดระแวงแต่แกไม่ทุกข์แล้ว เพราะอะไร เพราะแกไม่ได้คาดหวังแล้ว ไม่ได้คาดหวังว่า เธอต้องมองฉันด้วยสายตาที่เป็นมิตรด้วยความเข้าใจนะ คนเราทุกข์เนี่ยบ่อยครั้งอยู่เพราะเราคาดหวังจากคนอื่นนะ พ่อแม่ทุกข์ เพราะว่าลูกไม่ทำอย่างง้นอย่างนี้ แล้วก็โทษลูก แต่ลืมไปว่าเป็นเพราะเราไปคาดหวังเขาในสิ่งที่เขาไม่ได้เป็น บางทีลูกก็ ทุกข์เพราะพ่อแม่ และคิดว่าพ่อแม่เป็นเหตุแห่งความทุกข์ ในใจของลูก แต่ที่จริงเป็นเพราะลูกเนี่ย คาดหวังพ่อแม่ อย่างที่เขาไม่ได้เป็น คนเรา ถ้าคาดหวัง และไม่รู้ทันความคาดหวังนี่มันทุกข์ได้ง่ายนะ หลายคนที่ทำสมาธิภาวนาแล้วทุกข์มากเลยเนี่ย ถามว่าทุกข์เพราะอะไรก็บอกว่าทุกข์เพราะความคิดมันเยอะ ทุกข์เพราะฟุ้งซ่าน ที่จริงฟุ้งซ่านไม่ทำให้เราทุกข์นะ แต่ที่เราทุกข์เพราะเราไปคาดหวังว่าทำแล้วเนี่ยมันจะไม่ฟุ้งซ่าน ทำแล้ว จิตมันจะสงบ ทำแล้วความคิดจะดับไป ใครที่มาทำสมาธิด้วยความคาดหวังแบบนี้นี่จะทุกข์มากเลย เพราะว่า จิตเนี่ยมันไม่ยอมอยู่ในอำนาจของเราหรือไม่ยอมเป็นไปตามความต้องการของเราเสมอไป เมื่อ10 กว่าปีก่อนนะ มันมี การฟ้องร้องคดีหนึ่งที่น่าสนใจในเมืองไทยนะ คือ ชายคนหนึ่งเนี่ย จอดรถ ข้างถนน แล้วไปซื้อของในร้านอาหาร ปรากฏว่า ไม่ได้ดับเครื่องยนต์ แล้วก็ไม่ล็อกประตู ผู้ร้ายเนี่ยก็เลยเข้าไป ในรถคันนั้น แล้วขับรถหนีไป ชายคนนั้นเนี่ยเสียรถไปได้ไม่สามารถจะเอาคืนมาได้ แต่เนื่องจากรถคันนั้นเนี่ยทำประกันเอาไว้ จึงเรียกเงินประกันจากบริษัทประกันภัย บริษัทประกันภัยไม่ยอมจ่าย แกก็เลยฟ้อง ตั้งแต่ศาลชั้นต้นอุทธรณ์ถึงฎีกา พอถึงศาลฎีกานี่ศาลตัดสินว่ายังไงศาลตัดสิน ว่าการที่เจ้าของรถเนี่ย จอดรถทิ้งไว้แล้วก็ ติดเครื่องยนต์ แล้วลงจากรถไปซื้อของเนี่ย ถือว่าเป็นความประมาท ในการใช้ทรัพย์ ถ้าเจ้าของรถ ดับเครื่องยนต์ แล้วก็ล็อกประตู ก่อนที่จะลงจากรถ ก็ย่อมเป็นการยากที่คนร้ายเนี่ย จะเอารถ จะลักรถไปได้ ศาลก็เลยสรุปว่าการที่ คนร้ายเนี่ย มาลักเอารถของโจทก์ นะ ซึ่งทำประกันเอาไว้เนี่ย ถือว่าเป็นความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง เพราะฉะนั้นจำเลยก็คือบริษัทประกันเนี่ย ซึ่งรับประกันเนี่ย รถคันนั้น ไม่มีความผิด ไม่จำเป็นต้องชดใช้ เป็นคำพิพากษาที่น่าสนใจมากนะ คือ แม้รถจะถูกขโมยเนี่ย แต่ว่า เจ้าของรถต้องมีส่วนรับผิดชอบด้วยเพราะเจ้าของรถ ไม่ระมัดระวังในการรักษารถ ในทางกฎหมายเป็นเช่นนั้นในทางธรรมก็เหมือนกันนะ ถ้าเราไม่รักษาใจ เราย่อมมีส่วนรับผิดชอบกับความทุกข์ที่เกิดขึ้น เวลาเรามีความเจ็บความป่วยเนี่ย เราป่วยกาย แต่ใจไม่ป่วยนี่ก็ได้นะ แม้จะมีทุกขเวทนาคือความปวดเกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นเรื่องของกาย แต่ถ้าไม่ไปยึดว่าความปวดนั้นเป็นเราเป็นของเรา ใจก็ไม่ทุกข์ พูดง่ายคือมีความปวดแต่ไม่มีผู้ปวด ทุกครั้งที่เรา ปวดเนี่ยนะ มันไม่ได้ป่วยแต่กายมันปวดใจเพราะไปยึดว่ากายเป็นเราเป็นของเราเพราะไปยึดว่า ความปวดเป็นเราเป็นของเรา แต่ถ้าไม่ยึด มันไม่มีผู้ปวด กายปวดก็จริงแต่ใจไม่ปวด และเป็นเพราะเราไปยึดในทรัพย์ว่าเป็นเราเป็นของเรา พอทรัพย์สูญหายพอเงินถูกขโมยไป จึงไม่ได้เสียแต่ทรัพย์แต่ว่าใจก็เสียด้วย ไอ้ความยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ ที่เกิดขึ้นภายใน ยึดมั่นถือมั่นในร่างกายยึดมั่นถือมั่นในทรัพย์ ตัวเนี้ยมันเป็นเหตุแห่งทุกข์เลยนะ ผู้ร้ายได้แต่ขโมยเงินของเรา แต่ทำให้ใจเราทุกข์ไม่ได้ อันนี้ขีดเส้นใต้นะผู้ร้ายเนี่ยขโมยได้แต่เงินของเรา แต่ทำให้ใจเราเป็นทุกข์ไม่ได้ แต่ที่ใจเราเป็นทุกข์เพราะไปยึดว่า เงินนั้นเป็นเราเป็นของเรา หรือไปยึดอยู่กับเหตุการณ์ที่มันสูญเสียไป คิดนึกถึงเงินที่สูญไปนึก ครั้งแล้วครั้งเล่า วันแล้ววันเล่าอาทิตย์แล้วอาทิตย์เล่า มันก็เลยเศร้า จนดำดิ่งอยู่ในความ โศกความทุกข์จนบางทีเป็นซึมเศร้าไปเลย อันนี้ต้องมองให้ชัดนะ ว่า คนอื่นเนี่ย เขาทำได้อย่างมากก็คือ เอาทรัพย์เราไป หรือบางทีอาจจะทำร้ายเรา แต่ว่าก็ทำได้แต่ ทำให้กลายเป็นทุกข์ทำให้ทรัพย์สูญเสียแต่ทำให้ใจเป็นทุกข์ไม่ได้ ถ้าเรารักษาใจให้ดี นะ รู้จักปล่อยรู้จักวาง ปล่อยวางทรัพย์ ที่สูญไปแล้วหรือไม่ยึดว่าทรัพย์นั้นเป็นของเรา หรือปล่อยวางอารมณ์ที่เกิดขึ้นเช่นความโศกความเศร้าความ เสียใจไม่ไปยึดมัน เห็นมันว่ามันเกิดขึ้น แต่ไม่เข้าไปยึดจะทำนี้ได้ต้องมีสติ ต้องมีความรู้เนื้อรู้ตัว เพราะฉะนั้นการที่เราจะรักษาใจให้ไกลทุกข์ได้เนี่ยสิ่งสำคัญเนี่ย ก็คือการมีสติ ความรู้ตัวเพราะถ้าเราลืมตัวเมื่อไหร่ ใจก็จะไปเผลอยึดเอาความทุกข์ เอาความโกรธความโศกความเศร้า มา ทิ่มแทงเผาลนจิตใจ มีคุณยายคนหนึ่งนะแกอายุเกือบ90แล้วแกนั่งรถเมล์ วันนั้นรถเมล์ก็ไม่แน่นนะ แล้วมีช่วงหนึ่งก็มีผู้หญิงเป็นสาวพนักงานเนี่ย ขึ้นรถมา แกสะพายกระเป๋าใบใหญ่เลย เห็นที่นั่งข้างๆคุณยายเนี่ยว่างแกก็เลยหย่อนตัวลงนั่ง ปรากฏว่ากระเป๋าของหญิงคนนั้นก็ไปโดนหัวคุณยาย คุณยายแกก็เฉย สักพักผู้หญิงนั้นแกก็ค้นหาของใน กระเป๋า สงสัยจะหาโทรศัพท์ มือถือ และคงหาไม่เจอ อยู่ๆแกก็ลุกขึ้นมาเลย นะ พอลุกขึ้นมาเนี่ยกระเป๋าของแกก็เหวี่ยงมาที่ใบหน้าคุณยายแต่คุณยายคนนี้รู้ทันแกก็เอามือกันเอาไว้ ผู้หญิงคนนั้นก็ไม่สนใจ แต่เมื่อมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยนั่งอยู่ข้างหลังเบาะหลัง ก็เลยพูดขึ้นมากับผู้หญิงคนนั้นว่า คุณระวังกระเป๋าคุณหน่อยมันไปโดนคนอื่นเขาแล้ว ผู้หญิงก็นั่งหันมามองหน้าผู้ชายคนนั้น สายตาเย็นชา แล้วก็ไม่พูดอะไรคุณยายเลย แล้วแกก็ลงจากรถไป ผู้ชายคนนั้นก็เลยบอกถามคุณยายว่าทำไม คุณยายจึงนิ่งครับทำไมคุณยายเงียบไม่พูดอะไรเลย เมื่อเจอเหตุการณ์ที่ว่า คุณยายก็ตอบดีนะ อะไรที่ไม่สำคัญก็จะไปเสียเวลากับมันเลย เรื่องแบบนี้ ถ้าเราปล่อยให้มันผ่านเลยไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไปเดี๋ยวฉันก็ลืมแล้ว แต่ถ้าเราไปใส่ใจกับมันเอาเรื่องเอาราวกับมันเห็นมันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต ก็จะเกิดการทะเลาะและวิวาทกัน แล้วก็ทำให้เสียอารมณ์ทั้งวัน เผลอๆนอนไม่หลับ แกพูดดีนะ แกไม่ใส่ใจไงแล้วแกบอกนะว่า เธอกับฉันกับผู้หญิงคนนั้นเนี่ยอยู่บนรถโดยสารคันนี้เพียงแค่ชั่วคราวอีกไม่นานฉันก็จะลงแล้ว นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ยอย่าเอามา อย่าไปใส่ใจกับมันมาก ไม่งั้นจะทำให้หงุดหงิดหัวเสียทั้งวัน อาตมาคิดว่าคนเราเนี่ยในเมื่อ เรามีเวลาหรืออยู่ในโลกนี้น้อยลงไปทุกทีทุกทีแล้วเนี่ย นะ อะไรที่ไม่สำคัญอย่าไปใส่ใจมันเลยเพราะมันจะทำให้หงุดหงิดหัวเสียเปล่าๆนะ ปล่อยมันไปบ้าง แล้วก็เพื่อที่เราจะได้ใช้เวลาที่เหลืออยู่อย่างน้อยน้อยลงไปทุกทีเนี่ย ให้มีความสุขแล้วจะได้มีกำลังในการทำความดี อาตมาก็พูดพอสมควรนะก็ขอยุติ การบรรยายเพียงเท่านี้
ได้รับฟังธรรมะดีๆกันไปแล้ว เชื่อว่าน่าจะเป็นที่ถูกใจทุกท่านนะคะ ช่วงหน้าพี่เป็นหนึ่งมีอะไรมาฝาก ไปติดตามกันเลยดีกว่าค่ะ
ช่วงธรรมาภิวัฒน์ วันนี้เป็นหนึ่งจะขอชวนทุกท่านมาปรับใจให้สมดุลกันค่ะ ซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปรับชมกันเลยค่ะ
ในยุคสมัยที่ทุกคนต้องดิ้นรน บางทีการทำงานหนึ่งอย่างอาจไม่เพียงพอ ต่อการใช้จ่ายในปัจจุบัน หลายคนก็เลยเลือกที่จะ มีงานเสริม งานอดิเรก งานสองงานสามเป็นต้น จึงทำให้ มีหลายสิ่งหลายอย่าง เกิดขึ้นมาในชีวิต ผลก็คือว่าไม่มีเวลาหรือมีการละเลยในบางสิ่งบางอย่าง อาจเป็นสิ่งที่สำคัญ ซึ่ง วิธีการแก้ปัญหาสิ่งเหล่านี้ก็คือการที่เรานั้นต้องรู้จักแบ่งเวลา การแบ่งเวลานั้นเราต้องมาพินิจพิจารณาดีๆว่า สิ่งไหน จำเป็นสิ่งไหนไม่จำเป็นและสิ่งไหนเร่งรีบหรือสิ่งไหนไม่ต้องเร่งรีบ เราก็จะเห็นว่างานบางงานนั้นมีความจำเป็นจริงๆงานบางงานนั้นไม่จำเป็นเลย เราก็ทำตามหลักนี้ทำสิ่งที่จำเป็นก่อน แล้วก็ พยายามตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป ไม่ว่าจะเป็น หน้าที่การงาน ก็สำคัญการอยู่กับครอบครัวก็สำคัญหรือแม้แต่การออกกำลังกายการดูแลสุขภาพ หรือการบริหารจิตใจก็เป็นสิ่งที่สำคัญ เราต้องรู้จักปรับสมดุล กายใจของเราให้มีความสมดุลมากขึ้น เพราะฉะนั้น สิ่งกลยุทธ์หนึ่งหรือวิธีการหนึ่งที่เราจะสามารถ ปรับสมดุลสิ่งเหล่านี้ได้ก็คือการฝึกจิตใจของเราเพราะจิตใจของเรานั้นมีความสำคัญมาก พระพุทธองค์กล่าวไว้ว่า เรานั้น จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวมโนบุพพังขมาธรรมามโนเศรษฐามโนมยา ธรรมทั้งหลายเกิดขึ้นที่ใจสำเร็จได้ที่ใจ มีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นหัวหน้าเพราะฉะนั้น ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ล้วนเป็นสิ่งที่เป็นอำนาจสั่งการจากจิตใจทั้งสิ้น การที่เราปล่อยปละละเลยการพัฒนาฝึกฝนอบรมจิตใจจึงเป็นสิ่งที่ผิดพลาดของมนุษย์ ในปัจจุบัน เราจึงควรตระหนักในการฝึกฝนอบรมจิตใจก็เช่นว่าเราต้องหมั่น หัดมาทำสมาธิ อยู่กับตัวเองอยู่กับความสงบ แล้วเราจะพบว่าการทำงานของเรา จากที่คิดว่าจะช้าเสียเวลาเผลอๆอาจจะทำงานนั้นได้เสร็จไวขึ้นก็ได้เพราะสมาธินั้นไม่ว่าจะเอาไปใช้กับอะไรก็จะสามารถพยุงและช่วยเหลือสิ่งนั้นๆให้ออกมาดีได้เสมอ จึงอยากจะขอฝากญาติโยมทั้งหลายเอาไว้ การ ปรับสมดุลกายใจ ให้ดี อยู่ที่การฝึกฝนอบรมใจนั่นเองคือการทำสมาธิสาธุเจริญพร
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสาระธรรมดีๆที่ทางรายการนำมาฝากจะช่วยให้ทุกท่านเบิกบานกับการใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะ
แล้วกลับมาพบกับพี่เป็นหนึ่งและน้องบวกนิ้งได้ใหม่ในเช้าวันเสาร์อาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปแล้วล่ะค่ะพร้อมกับคำว่าขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ